เสียดายนะครับมันเละไปหน่อยนะครับเพราะมันติดรากไม้นะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้โห ความกว้างนี่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเมตร20น่าจะได้นะครับ จะมีลำเลียงไปยังไงครับเนี่ยโอ้โห อ๋อครับ เขาเอาน้อยนี่ใส่ในนี่บอ นี่นะครับ ตัวอ่อนตัวโตบ้างนะครับ
แต่นี่มุดเข้าไปอยู่ในหัว ฮะ
อ่ะ เลย นี่นะครับไม่เชื่อว่าคนเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ นี่นะครับ <laughs> อยู่ได้สองคนนะครับอยู่ได้สองคน
สองคนยังได้เนี่ย
นี่นะครับ นี่ครับความอลังการนะครับสุดยอด
นี่แนวไฟมันอยู่
นะว่า ไม้มันมาพ้นว่าไม้จะเป็นได้แต่งให้มันตะกร้าใส่ได้ฮะ
อ๋อ มาสามี
แต่งที่อยู่มันคืนน่ะ
เต้าปลายนี่
กานี่พวกนี้ชาวป่าเนี่ยยกไปจับขึ้นแล้วนะ
ครับ ครับ ประมาณ40แบบเนี่ย
ว่าอย่างฮะ ถ้าไปจะแต่งให้มันได้ผม
เอาใส่แล้วก็หาม
จะไม้เข้าไปใส่แล้วก็น่ะแหงมันน่ะ
เอาหามออกไปวางไปที่รู้ตะกี้มันอยู่ในนี่เดียวได้ ใช่เขา เอานั่นหมุนนั่นออกเขานี่ยกใส่เอาหามออกไปแล้วไปใช้ข้างนอก
นี่ทำไม่ใช่เหรอ
ครับ เขาปาดกันพูดแหมอันกับจานเขาหามไปกดกันน่ะ ตัวพูดกับปาดเนี่ย
แต่งสองอันแล้วเนาะ
ปาดเลยเหรอ
ครับ ปาดแล้วก็ใส่ยี่ห้อหามออกไป เอานี่ใส่ยกนี่พูดหมดแล้ว เนี่ยปาดเราก็นี่เขาหามันเนี่ยออกไป ลูกมันเดียวกันมันเก็บไว้เนาะ ลูกมัน